một mục đích nó căn đẹp tân nha gà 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 gà

เรียบร้อยนี่ขอบข้างเดียวอ๋เอเรียบร้อยนี่ซ <laughs> ีกอันหนึงน,นี่น้องเอนนะว้าวเทีเอาอน่ะนี่สิสุดยอดเลยแกตกมาเนาะได้ซอกโตแล้วบ้านแดงเนาะได้ซอกโตแล้ว อันนี้เป็นวิดีอนกแอนเนาะที่ว่าไทยเส็งขวงก็จะมาเห็นเนาะเอานกแอนตุ้งมาคายอันนี้แหละที่ว่าวิดีอนกแอ็นยังไงยังไงมันไม่ได้ยากเลยนะง่ายๆหนึ่งเนาะจะใส่เสียงลำโพงอ้อยมาเสียนกแอนต่อมันเข้ามาบินเข้ามาเราก็ปุ๊บออกซื้อเนาะตอนนี้นกแอนก็ถือว่ากำลังมาเรื่อยๆเนาะ เรียบร้อยอีกแล้วตัวหนึ่งนี่เรียบร้อยอีกแล้วอันนี้แหละวิดีโอนุ่งเอนเนาะนุ่งเอนตุงเสียงแต่แท้ได้นี่ อันนี้เป็นตัวน oh, <c oughs> oh, uh, ี mm ่เ hmm. ป okay? so okay, uh ็นแม่ตอมาเนาะเนาะโอ้โ huh. อ like, uh, ้ยได้ได้ปะได้แล้วได้แล้วได้แล้วนี่เี็บรอยเนาะอันนี้เป็นแม่ตอมเนาะตัวได้แม่ตอและโอ้มาแล้วเริ่มเข้าดีแล้วเริ่มเริ่มได้ลายละเริ่มได้ลายละ ได้หัวนกกันนี่เนาะนกกันไหนก็เดบดาวก็ได้เนาะเด็นก,กดดนี่มันนกกระด็บดาวนะั่นก็เป็นแม่ต่อมาเนาะนกกระด็บดาวก็เข้ามาแต่ทางนกกระด็บดาวนะ่าจะต้อแอนเนาะ